และหลังจากปีนเชือกเสร็จพี่แกก็ต้องมาสู้กับเซตเดิมที่มันโหดกว่าเมื่อกี้เยอะทำเอาเรานี่เหนื่อยหมอบหอบแดกกันเลยนี่และเมื่อเราสู้ไปสู้มาเสร็จจากความมันเมื่อตะกี้เรานี่ก็ต้องมาเจอเข้ากับความเสียวอีกแล้วเว้ยนั่นก็คือเรานี่ก็ต้องเดินตามแท่นไม้ที่มันอยู่ด้านบนของโถงเมื่อตะกี้แหละครับแถมแท่นไม้นั้นมันก็มีใบมีดที่หมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ด้วยและเรานี่ก็ต้องหลบให้ดีๆแต่คุณเชื่อหรือไม่ว่าด้วยความเซียนของเรารอบเดียวก็ผ่านเลยล่ะครับโอ้โหโคตรเจ๋งและเมื่อผ่านตรงนั้นมาเราเนี่ยก็ได้มาเจอเข้ากับพวงมาลัยอันนึงและเมื่อเราหมุนพวงมาลัยนั้นประตูใหญ่ยักษ์ก่อนหน้านี้มันก็ได้เปิดขึ้นมาแล้วล่ะครับมันเรียกพวงมาลัยหรือว่าอะไรวะเนี่ยผมไม่แน่ใจจากนั้นพี่เคทอสของเราก็รีบวิ่งกลับไปยังห้องโถงนั้นแล้วเมื่อมาถึงห้องโถงนี้ผมก็เลยลองเข้าไปใกล้ๆประตูดูและแล้วมันก็มีตัวใหญ่ยักษ์โผล่ออกมาแล้วเว้ยซึ่งไอตัวนี้มันก็คือมหาวิบัติโคตรควายธนูนั่นเองซึ่งเราก็ต้องจัดการไอ้ควายธนูตัวนี้นี่แหละครับว่าแล้วเราก็ได้ปาชาดากับมันทันทีแล้วเว้ยซึ่งไอ้ควายธนูตัวนี้มันนั้นก็มีเกราะอยู่และที่สำคัญก็คือเรานี่ก็ต้องทำลายเกราะของมันซะก่อนเคทอสก็ได้จัดการฟันมันปัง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 แล้วเมื่อมันมึนที่ด้านบนของห้องโถงนี้มันนั้นก็มีเครื่องยิงท่อนไม้อยู่แล้วเว้ยแล้วเราก็จัดการยิงท่อนไม้นั้นจนเกราะของมันนี่ร้าวกันเลยจากนั้นเราก็จัดการยิงแบบนี้อยู่ประมาณ สองสาม รอบเกราะของมันก็เริ่มร้าวไปทีละนิดสองนิดสามนิดสี่นิดจนสุดท้ายในที่สุดเกราะของมันก็แตกออกไปและผมเนี่ยก็ต้องรีบจัดการมันให้เร็วที่สุดเพราะว่ายิงสู้ต่อไปเรานี่อาจจะตายห่าเลยก็เป็นได้แหละครับและหลังจากที่เกราะมันแตกทั้งหมดแล้วมันนั้นก็มึนจนสุดท้ายเราก็สามารถยิงท่อนไม้ติดไฟเสียบกลางอกของมันได้เลยแหละฮะสุดยอดที่เลยเคทอสเรา